ธนาคาร Land and House นะครับ เปิดแคมเปญเงินฝากประจำพิเศษสกุลเงิน USD รับผลตอบแทนสูงเลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝากประจำพิเศษ หก เดือน รับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฝากประจำ หนึ่ง เดือนนะครับ รับอัตราดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และฝากประจำ สาม เดือน ให้อัตราดอกเบี้ย ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เปิดบัญชีครั้งแรกและฝากเพิ่มขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น USD นะครับ ต่อครั้ง สูงสุดไม่เกิน สองแสน USD ตลอดระยะเวลาการฝากก็รับอัตราดอกเบี้ยเด็ดเด็ดโดนโดนๆนะครับ สูงสูงไปเลย ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เงื่อนไขโปรโมชั่นนะครับ หนึ่ง ประเภทเงินฝากประจำพิเศษ หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือนสำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดา สอง เงื่อนไขการรับฝากนะครับ ถ้าเกิดเป็น หนึ่ง เดือนนะครับ ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น USD นะครับ แล้วก็ยอดรวมต่อรายนะครับ สูงสุดไม่เกิน สองแสน USD นะครับ สาม เดือนนะ ฝากพิเศษ สาม เดือนก็เหมือนกันนะครับ ฝากไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น USD แล้วก็ฝากรวมกันสูงสุดไม่เกิน สองแสน USD แล้วก็ หก เดือนนะครับ ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น USD แล้วก็ฝากรวมกันไม่เกิน สองแสน USD นั่นเอง แล้วก็เงื่อนไขนะครับ การจ่ายดอกเบี้ย เงินฝากประจำพิเศษ หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือน ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดนะครับ พร้อมหักภาษีณที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรกำหนด สี่ การถอนเงินต้นนะครับ ต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละรายการฝากนะครับ ที่ฝากไว้ไม่สามารถถอนเงินได้บางส่วนนั่นเอง ห้า นะครับ เงื่อนไขการถอนเงินก่อนครบกำหนดนะครับถอนเงินที่ได้ฝากไว้นะครับ ไม่ถึง หนึ่ง เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากแต่ละรายการธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามระยะระยะเวลาที่ฝากไว้จริงในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารณวันที่ฝากเงินแต่ละรายการนะครับ ตามประเภทลูกค้าและหักภาษีณที่จ่าย สอง นะครับถอนเงินที่ได้ฝากไว้ตั้งแต่ หนึ่ง เดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากแต่ละรายการฝาก แต่ฝากไม่ครบนะครับกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามระยะเวลาใกล้เคียงนะครับณวันที่ถอนในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำปกติตามประกาศของธนาคารณวันที่รับฝากเงินแต่ละรายการตามประเภทลูกค้าและหักภาษีณที่จ่าย ตัวอย่างนะครับ ฝากประจำ สาม เดือน ฝากเกิน หนึ่ง เดือนนะครับ ถอนเงินก่อนวันครบกำหนดจะได้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ หนึ่ง เดือนนะครับ หรือฝากประจำ หก เดือน ฝากเกิน สาม เดือน และถอนเงินก่อนครบกำหนดจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ สาม เดือนนั่นเอง หก นะครับ เงินฝากเมื่อครบกำหนด เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับ แต่ละรายการสำหรับเงินฝากประจำพิเศษ ธนาคารจะไม่รับฝากต่ออัตโนมัตินะครับ ผู้ฝากจะต้องติดต่อธนาคารนะครับ เพื่อถอนเงินฝากเท่านั้น เจ็ด ระยะการรับเปิดบัญชีนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะครับ การถอนการฝากนะครับการโอนและสิทธิประโยชน์อื่นๆการฝากเงินนะครับฝากได้ทุกสาขาของธนาคารการถอนเงินไม่สามารถถอนเงินบางส่วนได้การถอนเงินฝากเมื่อครบกำหนดนะครับสามารถถอนเงินในวันที่เงินครบกำหนดได้ทุกสาขาของธนาคารค่ารักษาบัญชีจะไม่มีค่ารักษาบัญชีใดๆทั้งสิ้นช่องทางการติดต่อผู้ให้บริการนะครับลูกค้าสามารถติดต่อได้ทุกสาขาของธนาคาร Land and House จำกัดมหาชนนะครับหรือโทร หนึ่งสามสองเจ็ด นะครับหรือดูรายละเอียดได้ที่ แอล เอช แบงค์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือที่สาขาของธนาคารก็ได้นะในห้างต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะไปติดต่อดูไปติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ข้อควรระวังนะการเปิดบัญชีรวมถึงการทำธุรกรรมเงินฝากเงินตราต่างประเทศใน ในบริการวันจันทร์ถึงศุกร์ตามเวลานะครับของสำนักงานใหญ่นะครับและยกเว้นวันหยุดตามธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศการถอนเงินต้นต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละรายการฝากที่ฝากไว้ไม่สามารถถอนเงินบางส่วนได้ค่าธรรมเนียมอื่นๆที่ธนาคารเรียกเก็บเป็นไปตามอัตราค่าธรรมเนียมนะครับการฝากถอนบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศและบริการต่างๆบัญชีเงินฝาก เอฟ ซี ดี มีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับธนาคารมีสิทธิ์ระงับการเคลื่อนไหว บัญชีเงินฝากและทำการอายัดนะครับหรือยกเลิกการให้บริการได้ไม่ว่าทั้งหมดนะครับหรือบางส่วนเมื่อพบความเสี่ยงผู้เปิดบัญชีอาจมีวัตถุประสงค์นะครับอันมิชอบตามกฎหมายหรือผู้เปิดบัญชีมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหรือได้รับเงินจากผู้อื่นนะครับในการโอนเงินเข้าบัญชีผิดบัญชีนะครับหรือในกรณีอื่นที่ธนาคารพิจารณาเห็นสมควรหรือตามข้อกำหนดเงื่อนไขนะครับการเปิดบัญชีเงินฝากที่กำหนดไว้ก็จะมีสิทธิ์ระงับการเคลื่อนไหวต่างๆเจ็ดการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขและการให้บริการนะครับหากมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขใดๆนะครับก็จะแจ้งให้ลูกค้าทราบนะครับสามสิบวันนะอย่างน้อยสามสิบวันหมายเหตุผลิตภัณฑ์ทางการเงินฝากนี้นะครับไม่รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากตามจำนวนที่ได้กำหนดไว้ในกฎหมายนั่นเองนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยแล้วก็ lh Bank เอส เอ็ม เอส Alert นะครับแจ้งเตือนเพิ่มความอุ่นใจนะครับรู้ความเคลื่อนรู้ทุกความเคลื่อนไหวผ่านบัญชีนะครับก็สามารถที่จะดำเนินการนะครับติดต่อบริการให้แจ้งเตือน Alert ได้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคาร Land and House นะครับมาณที่นี้ด้วยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก นะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวง หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับ จำกัด หนึ่ง บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง หนึ่ง อุปกรณ์ต่อ หนึ่ง ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม สองห้าหกหก นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่ม เริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ย มันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหม ถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามัน มันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลง เรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับ อาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับ ทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับ แอปพลิเคชันแปลกปลอม แอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอน เพราะนั้น อย่านะ ถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ